สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อซื้อเครื่องซักผ้ามือสองเมื่อไม่นานมานี้ในโซเชียลได้มีการแชร์เรื่องราวประทับใจจากคุณพ่อบ้านรายหนึ่งจากเมืองทูซอนในรัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาโดยเขาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก Chris Blaze เผยว่าเขาเพิ่งจะไปซื้อเครื่องซักผ้ามือสองต่อจากชายคนหนึ่งซึ่งบอกราคาไว้ที่ห้าร้อยดอลลาร์หรือราว หนึ่งหมื่นหกพัน บาทแต่เขาขอต่อราคาโดยบอกว่าลูกน้อยของเขาเพิ่งคลอดมีค่าใช้จ่ายจำเป็นหลายอย่างคุณพ่อขอให้เจ้าของเครื่องซักผ้าลดราคาหนึ่งร้อยดอลลาร์เหลือสี่ร้อยดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทซึ่งทางเจ้าของก็ใจดีตกลงในราคาดังกล่าวเขารู้สึกขอบคุณมากเพราะเครื่องซักผ้ายังอยู่ในสภาพใหม่และใช้งานได้ดีหลังจากกลับมาถึงบ้านเจ้าของเครื่องซักผ้าส่งข้อความมาบอกเขาว่าเช็คดูในเครื่องซักผ้านะของขวัญสำหรับลูกของคุณเมื่อเขาไปเปิดดูในเครื่องซักผ้าต้องตกใจมากในนั้นมีเงินสดจำนวนสี่ร้อยดอลลาร์นั่นหมายความว่าเขาได้รับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้มาฟรีผมบอกไม่ถูกเลยว่าผมรู้สึกซาบซึ้งแค่ไหนในตอนนี้ผมมีความสุขมากๆและรู้สึกว่าต้องแชร์เรื่องนี้ให้ทุกคนได้รู้ตะโกนออกไปสุดเสียงกับผู้ชายคนนี้เดวิดขอบคุณมากคุณพ่อกล่าวโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเมื่อวันที่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาทำเอาหลายคนที่ได้อ่านซึ้งใจไปตามกันพากันเข้าไปกดถูกใจกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ครั้งและแชร์ต่อกันกว่า สองแสนหกหมื่น ครั้งท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ